นกเขียวก้านตองปีกสีฟ้า และนกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง ที่พบในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ตามแนวเขาพนมดงรัก เขตชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งในประเทศไทยเรานั้นพบนกเขียวก้านตอง 5 ชนิด จาก 8 ชนิดที่พบในโลกใบนี้ นกเขียวก้านตองเหล่านี้อยู่ในวงเดียวกันกับนกเขียวคราม นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง จัดเป็นนกขนาดเล็ก มีหน้าผากเป็นสีส้มแกมทองเด่นชัด สวยงามมากครับ โดยเฉพาะเวลาโดนแสงแดดจะส่องแสงประกายแวววาว ดังทองคำผสมสีส้มเข้าไป แม้แต่ตอนที่มันกำลังกินน้ำหวานจากดอกทองหลางป่า สีสันบนหน้าผากก็มีลักษณะคล้ายกันกับดอกทองหลางป่า มันเป็นนกนักผสมเกสร เมื่อดอกงิ้วป่าออกดอก ก็มักจะเห็นมันเข้ามากินน้ำหวานจากดอกงิ้วป่าเช่นกัน นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทองจึงเป็นนกอีกชนิดหนึ่ง ที่ชอบอยู่ในดงดอกไม้ป่า ทำให้เราได้ภาพนกกับดอกไม้ที่สวยงาม แถมมีความคล่องแคล่วในการปีนป่าย ห้อยโหน ห้อยหัวลงมาหาดูดน้ำหวานจากดอกไม้ ดูน่ารักน่าเอ็นดูดั่งนักกายกรรม นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทองตัวผู้กับตัวเมีย มีลักษณะที่เหมือนกัน ซึ่งโดยส่วนมากนกทั่วไปนั้น ตัวผู้กับตัวเมีย จะมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียว แล้วเราก็มาพบกับนกเขียวก้านตองปีกสีฟ้ากันนะครับ นกเขียวก้านตองปีกสีฟ้ามีสถานะการกระจายพันธุ์ที่กว้างกว่านกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาของเราก็พบได้บ่อยๆเช่นกันครับ ลักษณะตัวผู้กับตัวเมียมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือ ตัวผู้ที่คอหอยและใบหน้าเป็นสีดำ และมีแถบสีม่วงแกมน้ำเงินที่บริเวณใกล้มุมปาก หัวมีสีออกเหลืองๆรวมถึงโดยรอบคอหอยด้วย ลำตัวด้านบนสีเขียวแกมเหลือง ส่วนตัวเมียนั้นจะไม่มีสีดำที่บริเวณใบหน้าและก็ที่คอหอย ลักษณะเด่นที่แตกต่างจากนกเขียวก้านตองชนิดอื่นๆ จนเป็นที่มาของชื่อ เขียวก้านตองปีกสีฟ้า ซึ่งในภาษาอังกฤษนะครับก็ตั้งชื่อที่ปีกสีฟ้าเช่นกัน โดยที่ขนปลายปีกเป็นสีฟ้าที่โดดเด่น ซึ่งไม่พบในนกเขียวก้านตองชนิดอื่นๆ มันกินทั้งแมลง ผลไม้ และก็น้ำหวานดอกไม้ โดยทั่วไปผมมักพบมันอยู่โดดเดี่ยว บางทีอาจเห็นมันหากินรวมกันกับนกชนิดอื่นๆ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนกปลอดต่างๆ หรือจับแมลงจุกดำ โอกาสที่จะได้ภาพสวยๆเด่นๆ ก็ตอนที่มันออกมาจากพุ่มไม้ที่มีใบไม้เขียวๆกลมกลืนกันนะครับ เมื่อมันออกมาอยู่ในกิ่งไม้ที่โดดเด่นที่ไม่ค่อยมีใบไม้เขียวๆสักเท่าไหร่ ก็ถึงคราที่ต้องรัวชัตเตอร์เพื่อเธอกันเลยทีเดียว ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม โปรดช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นกทุกชนิดล้วนเกิดแก่เจ็บตาย รักชีวิตเหมือนกันกับคนเรา นกอยู่ได้ คนอยู่ได้ เพราะมีสภาพแวดล้อม มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข เจริญด้วยศีล สมาธิ สติปัญญา ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สวัสดีครับ